อ้าวไอ้โกรกวันนี้มึงไม่ไปโรงเรียนเหรอ
โรงเรียนหยุดแล้วยาย
งั้นไปเอาอาหารโคนไม้มาให้หน่อยเดี๋ยวกูจะทำกับข้าวให้กิน
ไปมาแล้วยาย
ไหนได้อะไรมามั่ง
ก็ตั้งแต่น้าจักรแจ๊ะติดอยู่ในดุนนั้นน่ะชาวบ้านไม่เคยเอาของมาถวายเลยยาย
เวรแล้วไงจะอดตายกันทั้งบ้านแล้วสินะเนี่ย
ยายตอนนี้เหมือนจะเกิดสงครามนะ
อ๋อรัสเซียกับยูเครนทะเลาะกัน
แล้วทำไมเขาถึงทะเลาะกันน่ะยาย
เมื่อก่อนมันก็ดีกันพอยูเครนมีผู้นำใหม่พาประเทศฝักใฝ่ฝ่ายตรงข้ามกับรัสเซีย รัสเซียเลยโกรธมาก
โห คนเราโกรธกันขนาดคลั่งทำสงครามเลยเหรอยาย
ก็ประเทศที่มันสั่งทำสงครามเป็นระบบแบบเบ็ดเสร็จอำนาจอยู่ที่คนกลุ่มเดียวจะทำอะไรมันเลยง่ายกว่าประเทศอื่นนะสิที่สำคัญไอ้คนสั่งการไม่ต้องไปรบเองไม่ได้มีพ่อแม่พี่น้องครอบครัวต้องไปเผชิญภาวะสงครามเลยไม่รู้ว่าสงครามมันแย่แค่ไหนต้องเกิดการสูญเสียเท่าไหร่ความเจ็บปวดมันเกินจะบรรยายบางคนต้องสูญเสียลูกสูญเสียพ่อแม่พี่น้องบ้านที่เคยอยู่ก็อยู่ไม่ได้อยู่ก็ต้องลงไปอยู่ในหลุมหลบภัยความฝันของวัยรุ่นที่สวยงามในประเทศนั้นก็พังทลายต้องผวาสะดุ้งเสียงระเบิดเสียงปืนอยู่ทุกวินาที
ดูยายจะรู้จักสงครามดี
กูเคยผ่านมาแล้วสมัยสาวๆไว้เล่าให้ฟังวันหลัง
แบบนี้คนเห็นด้วยกับการทำสงครามนี่คงใจคอโหดเหี้ยมน่าดูเลยนะยาย
กูก็ไม่รู้หรอกว่าโหดเหี้ยมไหม คนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีก็เห็นออกมาเห็นด้วยกันเยอะแยะไปไม่รู้หรอกมันเป็นอะไรไปหมด
อ้าวเหรอยายมีคนแบบนั้นด้วยเหรอ
ว่าแต่ตอนนี้กูขึ้นกระไดมาได้กลิ่นแปลกๆว่ะ
อ๋อยายพอดีผมขี้เกียจลงไปเลยยืนเยี่ยวตรงหัวบันไดแม่งเลย
อืมกูว่าแล้วบ้านเราน่าจะมีสงครามแล้วแหละ
ไหนไหนสงครามที่ไหนใครทำสงครามกับใครเหรอยาย
ก็มึงกับกูนี่แหละใครให้มึงมาเยี่ยวตรงนี้วะไม่กระทืบซะดีๆ
ยายยายเดี๋ยวก่อนทำสงครามมันต้องต่างฝ่ายต่างสู้กันสินี่ยายเล่นวิ่งไล่กระทืบอยู่ฝ่ายเดียวเลย
กูไม่รู้ละโดนกระทืบเสร็จมึงต้องไปล้างให้เรียบร้อย
เฮ้ยยายก็หยุดวิ่งไล่ก่อนสิ
ไม่หยุดไว้นานๆทีได้ออกกำลัง
ยายยายหยุดก่อนยายไป